แน็ก ชาลี เผยช่วงติสท์เงิน สิบ ล้านวางตรงหน้าก็ไม่สนค่ะ เรียกได้ว่าอัปเดตชีวิตตอนที่เปิดใช้คู่มือความหล่อแล้วจนตอนนี้กลายเป็นไวรัลพุ่งทะยานติดเทรนด์ไปเลยค่ะ เรียกได้ว่าโด่งดังไกลไปถึงเมืองจีนโน่น กับล่าสุดคุยแซบโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะโดยแน็กบอกว่าเอาตรงๆเลย เราอายุ สามสิบ แล้วตอนอายุ ยี่สิบเก้า ผมตั้งใจลดน้ำหนักมา เจ็ด ปีนะ แต่ทำไม่ได้ ผมออกกำลังกายเยอะมากตั้งแต่เด็กๆครับ ตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ ผมเนี่ยต้องวิดพื้นวันละ สามร้อย โหน สามร้อย ทุกอย่างต้องประมาณแบบประมาณหนึ่งเลยแหละ กว่าครั้งต่อวันครับ เราทำทุกวันจนผมอายุ ยี่สิบ ผมไม่เคยออกกำลังกายเลย กินอย่างเดียวร่างกายมันเละ คือจนผมอายุ ยี่สิบเก้า ผมก็เลย ผมเลยก้นมาเลยนะ ตอนนั้นเนี่ยผมเริ่มชอบมากเลย เราคิดว่าเราจะ สามสิบ แล้วลองเปลี่ยนตัวเองดูไหม ตอนนั้นประมาณตีสามลุกเอากรรไกรตัดผม คือตัดผมทิ้งเลยนะ ตอนนั้นผมหนัก แปดสิบ แล้วก็คือชอบถักเปีย แต่นักแสดงไทยถ้าผมยาวทำงานยากมาก ใครจะเป็นตัวหลักต้องเป็นทรงที่เซ็ตผม ผมก็เลยเอาวะลองกลับมาทำงานอีกครั้งเราจะหยุดหาปลาหากุ้งเพราะมันเหนื่อยมาก ปีที่แล้วเดือนนี้ ผมหาแต่ปลากับกุ้งปล่อย ผมจะท่องตลอดก่อนที่ผมจะปล่อยปลา หมดรอบนี้เราจะกลับมาทำงาน มันก็จะวนลูปอย่างเนี้ย ไม่นานก็น่าจะกลับไปวนลูปแบบเดิม ที่ยอมเผยความหล่อให้เห็นเพราะว่าอาหารหมาอาหารแมวหมดเนี่ยจริงไหม แน็กก็บอกมันก็มีทั้งจริงแล้วก็ปนเล่นแหละครับ ถ้าช่วงไหนที่เงินหมดทำมันทุกอย่าง ทำมันทุกงาน อันนี้พูดจริง แต่ก่อนเงินเยอะแค่ไหนตัดผมผมก็ไม่ได้นะแต่ก่อนเนี่ยคุณเอาเงินมากองแค่ไหน ผมผ่านมาทุกช่วงชีวิต ช่วงที่เงินไม่ได้สำคัญในชีวิต แล้วต่อให้คุณเอาเงินมากองเป็นสิบล้าน ผมก็ไม่ตัดผมนะ มีโฆษณาให้เงินเยอะเท่าไหร่ ให้ตัดผม ผมก็ไม่ตัด มันเป็นเพราะอะไร ความติดเราไหม แน็กบอกว่ามันก็คงเป็นเพราะว่าบางช่วงเราไม่ได้ต้องการอะไร เวลาทำงาน การมีอะไรผูกมัดทีนึงมันระยะยาวครับ เรากำลังมีความสุขกับการไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ที่เราอยากไปผมเนี่ยติดชอบดำน้ำมากตั้งแต่เด็กเลยนะ เล่นน้ำทุกที่ไม่ว่าคลอง หรือว่าที่ไหนก็เล่นหมด เป็นเด็กที่เห็นน้ำไม่ได้เลย จนอายุ ยี่สิบ กว่าก็เริ่มเบื่อ ล่าสุดกับ เอ็ม วี ล่ะ เห็นเล่นกับน้องเนเน่ ตัวนี้คือดังไกลถึงประเทศจีนเลยนะ คุณแม่ที่จีนกรี๊ดหนักมาก แน็กบอกว่าจริงๆช่วงนั้นเป็นช่วงที่ เอ็ม วี ติดต่อกันเยอะเลยครับ ผมไม่ค่อยเล่น เอ็ม วี มาอยู่แล้ว ถ้ามีเงินเนี่ยผมไม่มีเล่น เอ็ม วี เลยนะ ถ้าละครหรือ เอ็ม วี คือช่วงที่ผมไม่มีเงินจริงๆ แต่ เอ็ม วี นี้เป็น เอ็ม วี ที่ผมอยากไปเล่นมากๆครับ ผมเห็นน้องเขาเก่งมาก ผมเป็นคนชอบดนตรี และใครเห็นใครที่เขาชอบดนตรีเหมือนกัน แล้วก็ตั้งใจในการทำงาน ทำเพลงออกมา เราจะรู้สึกว่าอยากจะไปทำให้แบบอยากทำให้ดีที่สุด ทีมงานเขาก็ติดต่อมา เขาหลงผิดติดต่อมาครับ และทำไมถึงดีไซน์ตัวเองว่าอยากให้หน้าเป็น วี แบบนี้ล่ะ แน็กบอกว่า กล้องเองลองจับที่หน้าผมตอนนี้สิ มันไม่เหมือนกันแล้วนะ เพราะว่าผมบวกขึ้นมาอีก หก กิโล พูดตรงๆผมก็แอบศึกษามา เขาชอบแบบไหน เพราะว่าเราทราบว่าเพลงจะไปที่จีน วันนั้นเราก็เลยพยายามลองลดน้ำหนักลงแล้วไปถ่ายเลย อยู่ที่กองก็คือของกินเยอะมาก ผมอยากกินมาก แต่เราไม่แตะแม้แต่น้ำเลยนะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางด้านของแน็ก ชาลีที่เปิดเผยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งคนที่ทุ่มเทกับการทำงานมากๆเลยแหละค่ะ